ใช่จ้ะนี่คุณพินทองคะนองเดชนักร้องดังของวงนี้
ใช่
แต่เสียงเหมือนแม่แกมากเลยนะ มันฝังอยู่ในหูฉัน ตอนที่พ่อลุกจากวงไพ่แล้ววิ่งแง่งประตูชนอะไรวะ
วิ่งไปชนแง่งประตู
แล้ววิ่งแล้ววิ่งตามไปชนแง่งประตู
วิ่งไปชนแง่ง เออ
แม่แกร้องหยุดอย่างนี้เลย เสียงเนี้ยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแม่ของแก
นี่มันครอบครัวฉันนี่ ครอบครัวที่ฉันทิ้งเขามา ฉันไม่มีหน้าไปเจอเขาหรอก
คำนะ
จ้ะ
พ่อสังหรณ์ใจว่า คุณพินทองจะเป็นแม่ของแก
อันนี้ตัดออกเลยใช่ปะ
ไม่แต่ว่า
พักให้ อ๋ออ๋อ
เพราะมันมีเงาอ้วน พี่น้องก็ใคร
อะไรนะ
มึงชอบทำให้กูแบบ เสียภาพอะ
อ่าลูกกางเกงใส่ไม่ติดตูดเอาหรืออะไร
เออเป็นสไตล์ของผมสไตล์
โอเค